တႆး တင်ႈတႄႇၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈ သင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်း ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းတူၵ်းတႅမ်ႇၼႃႇယဝ်ႉ။ မၼ်းပေႃးတူၵ်းၵႂႃႇလိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမၼ်းမၼ်းၸၢင်ႈႁႂ်ႈယူႇဢႃႈ။ ႁဝ်းမႆႈၸႂ်ၼႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇၶၢဝ်းတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈယူႇၵိၼ် လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီး လွင်ႈယူႇသဝ်းၵိၼ်သၢင်ႈ ၵေႃႈပိူဝ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တိုၵ်ႉယိုတ်းဢႃႇၼႃႇၵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ပွႆးတိုၵ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ၵူႈတီႈၵူႈတီႈ ပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆးၵၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ဝႆႉၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ် อ่า ให้ว่นน้ำน้ำ ให้หาตั้งออกมันน้ำน้ำ หาตั้งออกได้หนึ่งปุ่นดาตัวเจ้าเก่าปุ่นอยู่ดี อันนี้ก็ลำลำโยกะก็มา สองปุ่นดาป้ายมักมีเจ้าเก่าให้เบิ้งพอหากินเด้งตรงเลย มักมีนะครับบ่อยว่าให้เบิ้งเก ปัญหาปากต้องเลย เอามาถอดด้วยน้ำเมืองเนี่ย มันหยัดกูดีเมื่อเหลียวเนี่ยคนเมืองเขาเนี่ย เฮ็ดกุนได้ขาย ผูกพักผูกเยอะ หลี เมื่อนามาเนี่ยคนเมืองเขาจังอึบจังอยากก็จังเปลี่ยนไปนะ อ่าปางตึกก็ซ้ำแต่ได้เย็นมาเนี่ยก็มันจะง่าย นะ ปางตึกเนี่ยกาโจไปไล่ฟัตเลกาโจไปไล่ การ ปิ่นการปกครองให้เป็นมาฟัตเลวันนั้นมันก็เย็นนะ มันก็เย็นนะ แต่ได้เป็นป้อยตึกกันนั่นก็ โอกาสมันตึกขึ้นนำหมดนะตึกขึ้นนำน่ใครผักหลังคนเมืองเอาให้หมออยู่หมอกิน ยาวห้ามอันเฮาคาเฮ็ดออกของเสียขึ้นสันได้เฮ็ดใน เฮาคาเดเฮ็ดปุ่นดาจึงได้เป็นพัดเลย เพราะว่าก้อนคอเนี่ยเนี่ย เพอก็ว่า อำหันดี นะ เจ้าหันดีก็มีอยู่ก้อยก็หันดีดังรวมไว้ ซ้ำมาเอาตัวเฮ็ดมันกัน นะเมื่อเขาปุ่นเผาก้อนขอเมื่อเขา มีปลาจีก้อนขออะไรก็มีเผามานะ มีเผามา เออเผื่อเขาคือชื่อก็ คำพ้องว่าหันดีดักคือชื่อก่อน นะ หันดีว่าคือชื่อ ปวดตึกชื่อเนี่ยก็อามันดีตึกชื่อก่อน เออนะคนเมืองเขาเนี่ย ใครบ่จอมเจอใครบ่ถูกเจอเมียนตั้งหมดมันเป็นแบบไรคนอย่างกันเมืองเขาเนี่ย มันกับอะไรจะยาวเหมือนกัน คนเมืองเขาก็ ให้ใครไล่ให้ไล่มันหนาคนเมืองมุมมองเนี่ยก็มันก็ไปกำเดียว ก็หรือว่าจะยาวหรือว่าจะเย็น อันเท่าที่เฮ็ดฟัตเลของจี จึงไตนั่น เขาก็ห่างเฮียนอยู่ติ๊กๆพอถึงวันหนึ่งมาเขาขามีลีกปืนเผาก็ดีมีลีก เชิญเข้ามาปางกุมก่อนแท่นเขาก็ดีเนี่ยใครเขาอ่อนกันมาเรียนนะเพื่อเรียนถูกใจครับเขาอ่อนกันเฮ็ดอาณาอันว่าเนี่ยจะตาวันเมืองเขาเนี่ยจะว่าตากดอยู่อาณาให้ตกเนื้อมือกวนเมืองเขากูก็ว่าไหนตกเนื้อกวนกูก็เนี่ยก็กวนกูก็ก็หลุดเลยมาเฮ็ดอย่ามาอยู่นอกเนี่ยแหละเวยผ่านทัศน์ไม่เหลือไปหลวงเขาเฮ็ดด้วยเนื้อมันก่อนมันเป็นอีสังเต้ๆเหมือนคนเฮ็ดนาเหมือนคนปิดบุลุงนะคนเรียนกีฬาก็เรียนตั้งเรียนเจ้าเนี่ยเขาอยู่น้องให้ด้วยเลยก็เรายุบย่อมไหนเขาคู่เขาใครเน่มันอ่ะก้อยเพื่อเขาก็อยู่ดีมันนี่แล้วกับพี่บุลุงอ่ะจงเขาได้เปลี่ยนว่าล่ะอ่ะเพื่อเขาไปเปลี่ยนเนี่ยก็ให้อย่าไปก้อยเน่มันก้อยก็เขาหันที่ยุบย่อมมันเนี่ยเขาควบเนี่ยมีมันแหละเขาอยู่น้องด้วยเนี่ยที่อยู่อยู่ยุบย่อมตีนชูเปลี่ยนจังไหนอ่ะอ่าตีนชูมันไว้จังไหนตีนชูนั้นมันเทืองจังไหนอ่ะเนี่ยเขาก็มีมันมันแหละ
อ๋อ
การเมืองก็โดนนั่นนะ
ค่ะ
กวนเมืองเขาอยู่ดังน้องให้ไรถอมกวนเมืองอยู่ดังน้องให้ถอมนะมันนี่มันถูกใจอีกบางเมียวเนี่ยนะ
อ่า
อ่าก็ก็กวนอันเฮ็ดมันนั่นน่ะมันน่าหยาบกายเหรอมาถามมันนี่ก่อนนะมันนั่งจูมาถามเอามันเนี่ย
ใช่
อ่ะมันถามได้ก่อนเลยมันหยาบจังหือ
ใช่ครับ
อันเป็นป้อยตึกกันเนี่ยเผลอซ้ำจมเห็นอะไรเขาว่าตึกป้อยตึกกันมันตายเนาะพาซ้ำเด็กใครตายพาใครที่ทุกข์ข้ามีพอใครทุกข์ข้าหรอมีพอใครตายหรอฮะเว้ยกะมีพอใครตายมีพอใครทุกข์ข้าก็การเงาลายมันบังคับเฮ็ดให้เป็น